ไปค่ะเราไปกันเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ มีป้ากานต์อยู่ ตรงหาดลับ ระหว่างทางสิไปทางดุสิตกับทางไปแกนเซ็นเตอร์พอยต์ ทางสลานชนค่ะป้ากานต์จะไปทางสลานชนเนาะ ตอนนี้ป้ากานต์ก็อยู่ในพื้นที่ของ มีร่มไม้ สวยงามค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆนี่นักท่องเที่ยวก็หลายค่ะเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์เนาะจ้ะ ไปกันเลยค่ะ วันนี้นักท่องเที่ยวของเราก็หลายค่ะ ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติค่ะเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันหยุดของคนไทยเนาะ มื้อนี้วันอาทิตย์ค่ะเพื่อนๆ
Бери, я тебя пофотаю.
น้ำห่มไม้ของเราก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวค่ะ เทิงปูเสื่อเทิงนั่ง เตียงผ้าใบเนาะจ้ะเพื่อนๆเต็มไปหมดเลยจ้ะ ดูคึกคืนคึกคักค่ะมื้อนี้ คนก็เล่นน้ำเด็กน้อยๆเพิ่นก็เล่นน้ำจ้ะผู้ใหญ่ก็นั่ง กินอาหารอยู่ข้างบน
ไม่ให้ก็คือไม่ให้ บอกเลย
ก็สิมีพวกขายน้ำขายอาหารจ้ะเพื่อน ขายอาหารขายน้ำเนาะ ขายน้ำนำขายอาหารนำก้อยของ ชำร่วยต่างๆค่ะมีมากมายหลายอย่างเนาะ ป้ากานต์ก็กำลังเดินไปค่ะป้ากานต์สิย่างไปเนาะ ย่างไปทาง สลานชนทางแกนเซ็นเตอร์พอยต์พุ่นละจ้าเนาะ นี่แม่ค้าเพิ่นก็ขายกุ้งทอดหอยทอด จ้ะ หลายอย่างค่ะ
เอาเขากลับวันที่สิบ
ตรงนั้นก็สิเป็นพวกอาหารซีฟู้ดปิ้งย่างค่ะ ได้เบิดเนาะแล้วแต่ผู้สิมัก สั่งเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดให้จ้ะเพื่อน มีกุ้งมีหอย
เบอร์เกอร์ไหมครับ มีกุ้งไหมพี่สองร้อยเลยครับกุ้งแช่กุ้งดองปลาดุก
อะไรวะเนี่ย เป็นเชื้อ ไปท้องเสียอยู่
คุณบอส เออ อันนี้เฮ็ดแทน ฟ้าผ่าผ้าเดียดคักเด้อว่ะ เออ ก็เป็นเพิ่นออกพื้นที่ไว้ของโรงแรม แต่ว่าไว้ค่ะ ว่าไม่ได้ค่ะของว่าไม่หนี
ทางฝั่งนี้ก็สิเป็น แต่ละโรงแรมแต่ละคอนโดจ้ะเพิ่นก็สิมีเตียงผ้าใบมาให้นัก ท่องเที่ยวสำหรับแขกเพิ่นลงมาเล่นชายหาดจ้ะเพื่อนๆเนาะค่ะ ทุกโรงแรมค่ะเพิ่นก็สิมีของเพิ่นค่ะ ทางโซนนี้ก็สิบ่ บ่ค่อยมีคนไทยจ้ะเพื่อนๆสิมีแต่ชาวต่างชาติจ้ะ เพิ่นก็สิ พักอยู่คอนโดใดเพิ่นก็สิลงมา อ่าซื้อคอนโดนั่นจ้ะ เนาะเพิ่นก็สิมีเตียง ผ้าใบมาให้นักท่องเที่ยวได้นั่ง ได้พักผ่อนเล่นน้ำกันจ้ะ ตรงนี้ก็สิมีชลานชน แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ แล้วก็ อะไรอีกเนาะหลายๆ ป้ากานต์ก็จำชื่อบ่ค่อยได้ค่ะ เนาะ ก็ว่ามาเก็บบรรยากาศชายทะเลให้เพื่อนๆได้เบิ่งก็แล้วกันจ้าเนาะ อ่าเพื่อนๆผู้ใดอยากมาเที่ยวทะเลเนาะเมืองพัทยาจ้ะ เดือนหน้าก็สิ มีงานพลุแล้วเด้อจ้าผู้ใดอยากมาก็มาเด้อ เที่ยวงานพลุพัทยาจ้าเพื่อนๆ มาเที่ยวงานพลุได้เด้อจ้า เพื่อนๆเห็นบ่จ้ะเตียงผ้าใบเนาะเพิ่นสิมีแต่ละ แต่ละคอนโดแต่ละโรงแรมเนาะเพิ่นสิมีเตียงผ้าใบลงมา ตั้งอยู่ชายหาดค่ะนะ ชายหาดเนาะให้นักท่องเที่ยวของเพิ่น ได้มานั่งพักผ่อน เล่นน้ำอาบแดดกันจ้าเพื่อนๆ ฝั่งนั้นนี่สิบ่ค่อยมีคนไทยเลยจ้ะมีแต่ชาวต่างชาติเนาะส่วนมาก ตอนนี้ก็ ชาวต่างชาติก็หนาหูหนาตาแล้วค่ะเพื่อนๆเนาะบ่คือเมื่อก่อนนี้ตอนนี้ก็รู้สึกว่าสิหลายขึ้นแล้วค่ะ ค่ะเพิ่นก็สิวางทุ่นไว้ ล้อมไว้เนาะให้นักท่องเที่ยวเล่นน้ำบ่ให้ออกไปนอกเขตจ้ะเพื่อนๆเนาะกันโดน เรือโดนหยังชนจ้ะ ชายหาดขาวใสงามค่ะเพื่อนๆเนาะ เพิ่นนั่งอาบแดดแต่ว่าเรา ตากแดดอยู่เราใส่หมวกใส่เสื้อแขนยาวเลยค่ะป้ากานต์ นะคะเนาะ มีเด็กๆหนูๆน้องๆนำจ้าเพื่อนๆเนาะเพิ่น มาเล่นน้ำ ส่วนหลายแล้วก็สิเป็นพวก ชาวรัสเซียค่ะเพื่อนๆมีรัสเซียเยอรมันเนาะ หลายอีหลีค่ะเพื่อนๆนักท่องเที่ยวตอนนี้เนาะ พัทยาก็สิเข้าโหมดปกติแล้วมั้งค่ะ ป้ากานต์ว่าเนาะ นักท่องเที่ยวมาเยอะมาก นี่ค่ะ โรงแรมนี่อ่าคอนโดนี่คอนโดอย่างเนาะป้ากานต์เพิ่นก็เด้อจ้ะเพื่อนๆเพิ่นมีหม้องให้ เพิ่นนักท่องเที่ยวเพิ่นนั่งนี่ร่มไม้ร่มรื่นนี่เจ้าจ้า เพิ่นเฮ็ดร่มไม้ร่มรื่นมีเตียงหยังให้นักท่องเที่ยว นั่งเบิ่ง แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์บ่น้อนี่เพื่อนๆ ป้ากานต์บ่ทันเห็นชื่อเลยค่ะ คงสิแม่นแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์อะจ้ะ ต้น ฮ่มต้นหูกวางอะเพื่อนๆฮ่มต้นหูกวางนี่ฮ่มใหญ่ๆจ้ะ เนาะแต่ละหม่องแต่ละบ่อนค่ะ ดูต้นไม้ร่มรื่นมากๆเลย มีน้องๆเล่นน้ำค่ะมี ม้าด้วยด้วย ย่างเร็วก็บ่ได้ค่ะเพื่อนๆมันเมื่อยเนาะ ย่างนำทรายจ้ะ แกแม่นบ่ค่าของหลายก็สิลงเล่นน้ำพุ่นละจ้า <laughs> เนาะ มาเท่าไหร่ป้ากานต์ก็บ่ได้เอาอัน แนวมาเล่นน้ำจ้ะเพื่อนๆ แดดแรงมากๆเลยค่ะมื้อนี้เนาะแดดแรงหลายอีหลี แดดแรงแรง แดดคักแดดแน่เพื่อนๆ คึกคักหลายค่ะช่วงนี้เนาะ ป้ากานต์มาเมื่องวดก่อนนี่ยังเงียบๆค่ะบ่คึกคักแบบนี้เนาะ นี่ค่ะโรงแรมเพิ่นก็ จัดสถานที่ให้แขกเพิ่นได้มีหม้องนั่งชมทะเลนั่งอาบแดดเนาะจ้ะมีอาหาร ข้างหน้ามาเลยจ้ะ นี่มันคอนโดหยังเนาะเพื่อนๆ เดอะวีเกน โอ้ ป้ากานต์มางวดก่อนบ่คึกคักจั่งซี้เด้อค่ะเนี่ยช่วงนี้คึกคักหลายค่ะเพื่อนๆเบิ่ง เต็มหาดไปเลยค่ะ หลายอีหลีจ้ะ ป้ากานต์ว่าสิแวะเข้าร่มจักหม้องบ่มีร่มให้แวะค่ะ เพราะว่านักท่องเที่ยวเต็มเบิดเลยจ้ะเนาะ เพิ่นนั่น เอาเตียงเอาหยังมา ลงให้นักท่องเที่ยว เพิ่นได้นั่งเล่นนั่งอาบแดดเนาะจ้ะ เต็มเบิดเลยแหมค่ะ ผิดกับที่ป้ากานต์มางวดก่อนค่ะเพื่อนๆมางวดก่อนเงียบมากๆค่ะป้ากานต์เดินถ่ายรูปอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวไหม วันนี้คนหลายจ้ะ เต็มไปเบิดเลยเพื่อนๆ เยอะมากๆ มีนักท่องเที่ยวหลายค่ะหลายแห้ง หลายค่ะเต็มหาดไปเบิดเลยค่ะ แต่ละคอนโด เพิ่นก็เอาเตียงผ้าใบออกมาเต็มเลยจ้ะ เบิ่งค่ะเพื่อนๆ เนาะค่ะนั่นก็คือ คอนโดอิหยังบุป้ากานต์จำชื่อบ่ได้ค่ะแล้วก็บ่มีให้อ่านพร้อมเพิ่นอยู่ไส เนาะ ป้ากานต์ก็ว่าจะเดินมาถึงตรงนี้แล้วค่ะแล้วก็จะกลับแล้วเนาะ พาเพื่อนๆดู บรรยากาศในทะเลค่ะ ช่วงนี้ ลมแรงมากลมก็ ลมก็บ่ค่อยแห้งปานใดหรอกค่ะเพื่อนๆมีสกูตเตอร์คันหนึ่งพู้นค่ะแล่นอยู่กลางทะเลคันเดียวเนาะ นั่นแหละจ้ะตึกสองตึก เรียงกันพุ่นละหม้องป้ากานต์มาเนาะ อันนั้นคืออ่ะ ตรงที่ป้ากานต์มาตรงนั้นล่ะป้ากานต์ก็สิกลับไปทางพุ่นละจ้าบัดนี้เนาะ ขอจบ คลิปเพียงแค่นี้กันเด้อจ้าเพื่อนๆ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ป้ากานต์ด้วยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ